สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง Happy Very Nuch ของเรานะคะ ก็จะพามาชมวิวสวยๆ มุมสูงของประเทศสวีเดนบ้างนะคะ วันนี้ที่สวีเดนอากาศร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดือนมิถุนายนเดือนนี้นะคะ ร้อนถึง สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวนุชจะค่อยๆแพนให้ดูนะคะ ว่าวิวสวยๆของประเทศสวีเดนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะเพื่อนๆ อุ๊ย มีรถไฟผ่านด้วย แวะดูนิดนึง ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะเพื่อนๆ ส่วนมากที่สวีเดนเนี่ยเขาจะคุมโทนนะคะ ให้ให้ส่วนมากจะเป็นสีแบบนี้นะคะ สีเหมือนแบบน้ำตาลแดงๆเข้มๆยังไงไม่รู้นะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ อันนี้นุชอยู่บนมุมสูงนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลย แดดเปรี้ยงเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็คงไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้เพราะว่านุชอยากให้เห็นวิวสวยๆของประเทศสวีเดนบ้างนะคะ ค่ะ ฝากติดตามช่องของนุชด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เฮโด